เรานำใบตองมาฉีกนะคะ กะประมาณนะคะ ห่อใหญ่ห่อเล็กแล้วแต่เพื่อนๆเลยนะคะ กะเอา เสร็จแล้วเราก็เอาใบตองมาเช็ดนะคะ เช็ดทั้งหน้าด้านหลังเลย เพื่อความสะอาดนะคะ จับมาทบกัน ตัด ค่ะ ด้านนี้ก็คล้ายกัน นะคะ เขาก็จะออกลักษณะนี้ค่ะ คราวนี้เรามาดูส่วนผสมของที่ใช้ทำขนมเกลือใบเตยกันนะคะ ว่ามีอะไรมั่งนะคะ สิ่งแรกคือเราใช้ใบตองเพราะเราต้องห่อใบตองนะคะ แล้วก็จะมีแป้งข้าวเจ้า น้ำตาลทราย เกลือ น้ำใบเตย หัวกะทิสดนะคะ คราวนี้เรามาลงมือกวนผสมแป้งกันเลยนะคะ เรามาลงมือผสมแป้งกันนะคะ แล้วใส่แป้งข้าวเจ้าลงไปเลยนะคะ น้ำตาลลงไปพร้อมเลยนะคะ ผสมพร้อมเลย เกลือ คนคลุกเคล้าแป้งให้เข้ากันนะคะ น้ำใบเตยเราใส่ไปเลยนะคะ ใส่ผสมเลย ตามด้วยหัวกะทิลงไปนะคะ หัวกะทิค่อยๆเติมทยอยเติมเอานะคะ เสร็จแล้วเราก็จะนำขนมของเราตั้งไฟกวนด้วยไฟอ่อนนะคะ คนไปเรื่อยๆจนกว่าแป้งขนมของเราจะสุกนะคะ แป้งเราข้นแป้งเราสุกแล้วเราปิดไฟยกลงเลยนะคะ เราจะปล่อยพักไว้ให้เย็นแป๊บนึงเดี๋ยวเรากลับมาห่อกันนะคะ เราก็ตักแป้งใส่ลงมา เสร็จแล้วเราก็จะโรยด้วยมะพร้าวขูดมือแมวนิดหน่อย เพื่อนๆจะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ เพราะว่าตัวแป้งของเราใส่หัวกะทิไปเยอะแล้วนะคะ แล้วแต่ความชอบนะคะ แต่ถ้าใส่อีกก็จะเพิ่มความอร่อยไปอีกเพิ่มความมันความนัวนะคะ ห่อก็ห่อง่ายๆแบบทั่วไปนะคะ จับมาทบกันนะคะ จับมาทบกัน แล้วก็พับก็หากัน แค่นี้นะคะ แล้วเราก็กลับด้านมานะคะ กลับด้านมาพับก็เข้ามา เราก็กลับหมุนกลับมาข้างนี้อีกนะคะ มาแล้วก็หมุนกลับมาด้านนี้อีกค่ะมาลักษณะเดียวกันพลิกกลับมานะคะ เราก็จะได้ออกมาลักษณะนี้นะคะ เราก็จะห่อไปจนหมดแป้งที่เราเตรียมไว้นะคะ เดี๋ยวเรากลับมาดูกันอีกทีห่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ คราวนี้เราจะเตรียมขึ้นไปตั้งไฟนึ่งกันเลยนะคะ ตั้งหม้อน้ำเดือดไว้รอนะคะ เราก็นำขนมของเราขึ้นตั้งไฟเลย เราจะใช้เวลานึ่ง 20-25 นาที หรือจนกว่าขนมเราจะสุกแล้วกลับมาดูกันอีกทีนะคะ คราวนี้ขนมของเราก็สุกเราก็ยกลงมานะคะ ปล่อยให้เย็นเช็คตัวแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วเราก็มาแกะดูขนมกันนะคะ หลังจากที่เขาเย็นเช็คตัวเสร็จเรียบร้อย เราก็จะมาแกะดูกันนะคะ นี่นะคะเพื่อนแกะออกมาแล้วนะคะ หอมมากเลยค่ะ หอมใบเตย หอมหัวกะทิสด หอมใบตองด้วยนะคะ ขนมไทยๆถ้าห่อใบตองจะหอมหวนชวนน่ากินมากเลยค่ะที่เรามาชิมขนมของเราก่อนนะคะ ว่ารสชาติเขาจะเป็นยังไงก่อนที่เราจะนำขนมเราออกขายทุกครั้ง เราจะต้องชิมก่อนว่าจะหวานเกินไปหรือจะเค็มเกินไปไหมเราต้องชิมของเราก่อนนะคะ เราจะได้ปรับปรุงค่ะ อร่อยมากมาก ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้เป็นกำลังใจให้ครัวอิ่มอร่อยด้วยนะคะ เพื่อจะไม่พลาดคลิปหน้าครัวอิ่มอร่อยมีเมนูเด็ดๆอะไรมาแบ่งปันสู่กันทำกินนะคะ เมนูนี้วันนี้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ แล้วเจอคลิปหน้านะคะบ๊าย